นี่ โอ้โห เป็นไง ไซส์โลกว่าเลยนะ
โหเป็นรถชนเลย
โอ้โห อันนี้มันสุดยอดเซียนจริงนะลงทั้งตัวอย่างเงี้ยครับ ไม่เคยเจอที่ไหนแล้วเนี่ย อ่ะเซียนขอนแก่นมาเองครับอ่ะ เอาเลย จัดไปแถวนี้แหละ โอ้อันนี้เขาเรียกว่าโยนหมาลงน้ำ ลูกทุ่งเนาะโอ้ นะมียังมีป๋ามีเพื่อนมาอยู่นะครับ สวัสดีครับ โอ้เจอกันวันนี้มาสายหน่อยนะครับก็มาที่สวนเหมือนเดิมเนาะ วันนี้ ว่าจะมาแต่เช้าแหละทำหลายอย่างเลยมาสายเลยนะครับวันนี้ก็จะมาดูไอ้ ตะข่ายปลาก่อนนะผมเห็นว่ามีปลาติดอยู่ นะมาสายเลยนะ แล้วก็ มาจุดเตาด้วยนะวันนี้เราเราอาจจะมาลุ้นกับการไอ้ลงตะข่ายนะครับเพราะว่าตะข่ายใส่ไว้แต่เมื่อวานเนาะคืนนี้ก็ยังไม่รู้เดี๋ยวผมจะลงไปข้างล่างก่อนนะครับ ลมก็แรงนะวันนี้ ผมจะ ไม่เอากล้องไปเนาะอยู่นี่รอครับเดี๋ยวมาครับ แถวนู้นนะครับ ขาตั้งกล้องไม่ดีเนาะ เดี๋ยว ไปเอาตาไปดูตาข่ายว่าได้ปลาหรือไม่ได้เนี่ยเดี๋ยวมันมีตัวหนึ่งเหมือนจะติดอยู่ไม่รู้ตัวใหญ่ตัวเล็ก เดี๋ยวขึ้นมาให้ดูครับ รอติดตาม ได้สี่ตัวครับ นี่ โอ้โหเป็นไง ไซส์ โลกว่าเลยนะเนี่ยอยากได้มานานแล้วนะครับที่เคยเคยบอกไว้นะขังไว้ก่อน ไม่รู้จะตายเปล่า แล้วก็ ปลานิลไซส์สวยๆอีกสามตัวครับ ประมาณนี้เนาะ ตอนนี้นะครับ ไอ้ผักตบที่เคยเกาะอยู่กอตอนเนี้ย รื้อเรียบร้อยแล้วนะนี่เพื่อนฝูงก็มากันนะวันนี้จะทอดแหนะ เดี๋ยว ดูว่าจะได้ปลาใหญ่ไหมนะ ลุ้นกันครับ เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกัน แหก็ขาด <laughs> ไม่รู้จะได้เปล่า เดี๋ยวมาดูนะครับ อยู่ตรงนี้ดูเนาะ เอาเตรียมไทย เอา เตรียมไทยเนี่ย ดูเทียบนะ
ปลาเยอะมาก
ย่างหมู
เอาเลย
กระบะมันยังออกเนี่ย มันจะงูออกมานี่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทอดซูมกันนะ
โหเป็นวงกลมเลย
เนี่ย อุ้ย หมูผมเริ่มเพิ่มเลย
เขารู้ได้ไง
อืม
เขารู้ได้ไงว่ามัน
รู้อ่ะ
โอ้โห
ตัวใหญ่
มีแต่นี่ว่ะ กระบงกระเบื้อง เต็มไปหมดเลยเว้ย
ปลาน้ำลึกไหมอ่ะ
ลึกเลย
กระเบื้องนี่ว่ะ
ปลาไหลอ่ะ อืม
ไอ้ไอ้ไอ้ดำดำเลย
ไหน
ใช่
ขี้เลน
โอ้ นะ เลนก็ยังเหยียบไม่ถึงเลย
เขาจะจมแล้ว
เออ ลึก
โอ้ออกไปแล้วกันนี่
ขี้นี่มันหลายอะมัน นี่ดิ
โอ้มีกระจิบเบอร์วะดิ โอ้คิปเปอร์อย่างเยอะเลย
ไอ้นี่หลายนี่เอามันยาก
เหยียบมาถึงเลยอ่ะ ตรงนี้แหละว่า ขอบกระเบื้อง
เอ๊ะของอามีถังนะลืมเอามาเก็บไว้มันให้คิงมา
เนี่ย
ถังไอ้น้ำส้มสายชูอ่ะ
เก็บไปเก็บไปใส่น้ำส้มไป
โอ้มีหาไว้ เอาไปขายได้เปลเลอร์ ได้แค่ไม่กี่บาทเอง เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไว้ให้ถังใส่ถังยังดีเลย เพราะว่านักเกลอนน้ำส้มสายชูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บมาให้
โอ้มันมีแต่อันนี้ว่ะเฮ้ย เหยียบมาถึงเลยอ่ะ เหยียบมาถึงเลยเนี่ย
อืม
เดี๋ยวอะไร
อืม <coughs> ร้อนเนาะ
เดี๋ยวอะไร
เครื่องบินเนี่ย
แต่ยังไม่เห็นเลย
นู่น
ไม่มีหนูเจอแต่แสงอาทิตย์
เหยียบไม่ถึงเหยียบไม่ถึง
ฟ้าดูหลังคาบ้านสิเหมือนวัดเลย
อืม เออ
ปองพุทธครับอะเหยียบมาถึงเลยนะ
เอียไปถึงมันนี่
ฟ้าแดดเริ่มไม่มีแล้ว
มันมุดมาแล้วอะ
อืม
แดดหายไปหมดแล้ว
อ่ะเซียนขอนแก่นมาเองครับอ่ะ เอาเลย จัดไปแถวนี้แหละ โอ้อันนี้เขาเรียกว่าโยนหมาลงน้ำ นู่นน่ะนู่นน่ะ พายมันขึ้นนู่นน่ะมุมนู่นน่ะ พายมันขึ้นแล้วน่ะเห็นไหมน่ะ ชนดางแล้วเนี่ย โอ้โหแน่นอนครับเซียนมาจากขอนแก่นเลยนะครับนี่ วันนี้ก็ หลายคนเนาะมาเที่ยวนะครับ โอ้ ชนเสาเลยนะเมื่อกี้ตัวใหญ่เลย วันนี้ไม่ได้ลื้อกระชังนะครับแต่ว่า ลองลุ้นตะข่ายเนาะเมื่อเช้าได้หลายตัวนะครับตะข่ายก็ได้ปลานิล อุ้ยติดแล้วนี่ว่า พายมันขึ้นแล้วเมื่อกี้ ติดแล้วติดแล้วติดแล้วเนี่ย รอพี่เต้าแหขึ้นก่อนเดี๋ยวค่อยนี่ ทอดไล่เลยนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าปลาจะได้ไหม นู่นน่ะ ถ้ามันตึกตักค่อยลง แต่คิดว่าไปตีตะข่ายแล้วน่ะ เราจะไล่ฝั่งนี้นะครับ เออได้แล้วครับ ใบไม้เอาขึ้นมาก่อน เอาขึ้นมาล้างบนนี้เลย ไปนู่นแล้วนู่นออกนู่นแล้วเนี่ยตัวใหญ่ด้วยนู่นนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับโอ้โห เซียนต้า เซียนต้าเขาจะลองตรงนี้นะครับ โอ้โหอันนี้มันสุดยอดเซียนจริงนะลงทั้งตัวอย่างเงี้ยครับ ไม่เคยเจอที่ไหนแล้วเนี่ย เป็นไง
ทำไมเงียบจังเลยอ่ะ
ค่อยๆดึงมาถ้ามันตึกๆเราค่อยดำ หญ้าขึ้นเป็นแนวเลย ติดหญ้าหมด ให้ไปติดตะข่ายพอ ไม่ต้องวางแห ไหนมาแล้ว โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ นี่นะจ้า จ้า นี่ทีนึง อันนี้เรา ทอดไล่นะครับไปหาตะไคร่โอ้โหหน้านู่นนะ โอ้โหสวยสวยสวย ทันมันไหม รู้สึก
ไม่เหลือพี่ตัวเนี้ย ไม่เหลือ
<laughs> ไม่เหลือคือไม่อยู่ในแล้ว <laughs> ทอดคนละที่เปล่าแก เออ ก็ค่อยเหยียบนะระวังหอย หอยบาดเออขึ้นมาเลย โอ้มาอยู่ใต้กระเบื้องนี่หว่า จริงไหมเนี่ยเออ จริงด้วยพี่ต้า ไฟขึ้นแล้วบึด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 
ไม่เหลือตัวเนี้ยไม่รอด
อืม ไฟมันขึ้นอยู่นะปลากี่เดือนอ่ะ <laughs> ตึกตึกค่อยลงนะ แต่น่าจะทันนะเมื่อกี้อ่ะ
อันแต่มันมันข้างล่างมันดินมันเละอะพี่ มันมุดตมอ่ะ
ต้องงมใช่ไหม โอ้ หากินยากนะครับบ่อนี้ ไล่ติดตะข่ายก็แล้วกัน นะเดี๋ยวมาลุ้นปลาเสียท่าโอ้โหออกไปนู่นแล้ววะ โอ้ แน่นอนครับแน่นอน เดี๋ยวรอลุ้นอย่างเดียวนะตอนนี้เรามีปลากินแล้วนะครับปลา ได้เมื่อเช้าเนาะแล้วก็มีย่างนั่นอีกสามตัวสี่ตัวนะกับน้องๆเพื่อนๆเขามาเที่ยวนะครับ ชมบรรยากาศกันครับอากาศเย็นมากเลยนะ ไปติดตามกันครับว่า ตะข่ายจะติดอีกไหมนะ โอ้โห
อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
เป็นไง
ได้หรือเปล่า
ตอนนี้แดดนะครับ สี่โมง นะ ทอดแหยังไม่ได้นะ ก็รอลุ้นตะข่ายนะครับตอนนี้ก็ได้ปลาเยอะนะแต่ย่างไปแล้วห้าหกตัว โอ้โห ว่าจะลองลุ้นอีกสักรอบนะครับ ปลานี้ย่างไปแล้วนะหลายตัวแล้วห้าหกตัวแล้วนะมีเพื่อนฝูงมานะครับ อร่อยเนาะกินสดๆนะเดี๋ยวปลาไปดูครับนี่ ย่างแบบธรรมชาติเลยนะครับ บ้านๆทุกลูกทุ่งเนาะโอ้ นะมียังมีป๋ามีเพื่อนมาอยู่นะครับ กวนน้ำมันเยอะแล้วปลายังไม่ติดตะข่ายเลย ไม่รู้ไปอยู่ไหนนะออกเยอะมากนะครับ เดี๋ยวติดตามกันโอ้ โอ้โหตอนวางแหนี่ออกล่อหน้าล่อตาเลยนะ ค่ำแล้วนะครับตอนนี้ โอ้ย มด มดคันไฟ ย่างปลาไปห้าตัว แล้วก็ ให้เพื่อนไปอีกนะครับแล้วก็ เหลือแค่พอกินเนาะพอละ ตะข่ายก็ไม่กินละทอดแหก็ไม่ได้ละเปียกหมดละ เหลือตัวเดียวตอนนี้ เมื่อเช้านะครับเหลือตัวนี้ตัวเดียว พอเนาะ น่าจะโลกว่า โอ้ อาจจะปล่อยครับ ก็เดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วเป็นเพื่อนกันนะกับทางช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็เดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยว มาเจอกันใหม่นะครับตอนนี้ก็จุดเตาเผาถ่านนะไม่สำเร็จเลย จุดหลายวันแล้วนะครับก็พยายามจะจุด มันดับเรื่อยๆนะครับไม่ได้น้ำส้มควันไม้เลยรอบหลังมานี่นะครับสองครั้งละ ก็คือ ไม่มีเวลาที่จะดูแลเขาเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ และยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์แชร์กดหัวโป้งมือให้ด้วยนะครับกับคนบ้านนอกอยู่ในเมืองแล้วก็คนที่มาทำงานพัดถิ่นอยู่ ในเมืองนะครับ ที่มาทำมาหากินแบบนี้เนาะแล้วไปเจอกัน คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็จะขอตัวกลับบ้านก่อนไม่ไหวแล้ววันนี้เปียกทั้งวันเลยทอดแห ไม่ได้สักตัวเลย ไล่ปลาหาไอ้ตะข่ายก็ไม่เข้านะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับรอบหน้า กับ คนที่ทำมาหากินอยู่ในเมืองเนาะ แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ ส่งท้ายนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับอันนี้ก็คือลาบปลาตะเพียนนี่ เมื่อกี้ก็ลาบลาบแบ่งแบ่งกันไปนะครับ ลาบสุดเหนือนะครับ ก็คือใส่พริกลาบทางเหนือนะครับแต่ว่าพริกลาบทำเองเนาะ แล้วก็มีผักกับแล้วก็มี อู้ปลาตะเพียนตัวใหญ่นะครับไข่ด้วยเต็มเลยนะครับ โอ้นี่ สดอร่อยอร่อยเลยนะ ยอดครับ ก็ หา ในที่เรามีนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดติดตามแล้วก็ ให้กำลังใจกันนะครับแล้ว เรามาเจอกันใหม่นะครับวันนี้ก็ส่งท้ายมากินด้วยกันนะครับอันนี้โอ้ลาบ สูตรเหนือนะครับผัดหมี่ผัดหมี่ก็ได้ลาบผัดหมี่ใคร ก็เหมือนลาบหมูลาบนี่แหละแต่ผมมาทำกับลาบปลาเนาะเออถ้าใคร สนใจก็ เข้าดูนะสูตรลาบเหนือสูตรอะไรเงี้ยมาทำกับลาบปลานะครับอร่อยเหมือนกันนะฮะ เรามาเจอกันครับกับคลิปหน้าขอบคุณมากนะครับไปเจอกันครับสวัสดีครับ